ป๊าด Oh my god! น้ำท่วมโรงเรีย
น้ำท่วมโรงเรียน
น ทำไมน้ำมันถึงเยอะขนาดนี้
ฉันว่าน่าจะเป็นเพราะฝนตกหนักแน่ๆเลย
แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะ อย่างนี้เราก็มาโรงเรียนไม่ได้นะสิ
พวกเธอไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะ ตอนเนี้ยฉันแจ้งไปทางศูนย์ว่าโรงเรียนเราอะโดนน้ำท่วมไปแล้วล่ะ
แล้วเธอจะทำไงล่ะ
นี่เลยแอปพลิเคชัน MOE Safety Center
แอปพลิเคชัน MOE Safety Center เป็นแอปพลิเคชันที่ให้ทั้งนักเรียน ครู หรือประชาชนทั่วไป สามารถแจ้งเหตุร้องเรียน และติดตามการแก้ไขปัญหาได้บนแอปเดียว
แอปดีๆแบบนี้ต้องมีติดเครื่องไว้นะคะ
ภัยที่สามารถแจ้งเหตุได้ 4 กลุ่ม
1. ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ violence 2. ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ accident เฮ้ย 3. การถูกละเมิดสิทธิ์ right
ลงบ้านลงบ้านโอ้ไม่ทำลงตกนะลงบ้านนะ
4. ภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ unhealthiness
ฉันจะบอกเพื่อนไม่ให้เล่นกับเธอ เพราะเธอดำอ้วน แล้วก็ไม่มีอะไรดีเลย ฉันจะบอกเพื่อนไม่ให้เล่นกับเธอ
หากนักเรียนเจอเหตุการณ์เหล่านี้ นักเรียนสามารถแจ้งเหตุได้ ซึ่ง MOE Safety Center เป็นระบบรักษามาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่ใช้ในการแจ้งเหตุที่เกี่ยวกับนักเรียน หรือสถานศึกษา โดยสามารถแจ้งเหตุได้ 4 ช่องทาง ดังนี้ 1. www.moesafetycenter.com 2. แอปพลิเคชัน MOE Safety Center 3. Line @MOE Safety Center 4. Call Center 02 126 6565 ทั้ง 4 ช่องทางนี้สามารถแจ้งเหตุได้ง่ายๆ ช่วยเป็นหูเป็นตาให้สถานศึกษาของเราปลอดภัยกันนะคะ